โอมสีสี พรหมรังสี นามเตโช มหาสัมมโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิภวันตุเม นะโมโพธิสัตโต พรหมรังสี ประวัติโดยสังเขป สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งเกิดที่อำเภอท่าเรือ บนเรือที่จอดในแม่น้ำป่าสัก ณ บ้านไก่จ้น ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา ของวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับรัชสมัย รัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาได้บวชเป็นนาคหลวงที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ สมเด็จพระสังฆราชสุข ญาณสังวร เป็นพระอุปัชฌาย์ และเป็นเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ต่อมาได้สร้างวัดสตือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ก่อนที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี จะมรณภาพในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อวันเสาร์เดือนแปด แรมสองค่ำ ปีวอก ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบห้า เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา บนศาลาใหญ่ วัดบางขุนพรหมใน หรือวัดอินทรวิหาร สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี พรรษาที่ หกสิบสี่ เนื่องในโอกาสวันอันเป็นมงคล ครบรอบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีชาตกาล สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิด สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ถือเป็นวันอันเป็นมงคลฤกษ์ จึงได้จัดสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง และประกอบพิธีพุทธาภิเษกเบิกฤกษ์เบิกยาม ก่อนพิธีมหาพุทธาภิเษกวาระหลักอีกสามวาระ ณ คณะเก้า วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพุทธาภิเษกปฐมฤกษ์ ณ คณะเก้า วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พระอาจารย์ธนัญชัย วัดสิริพงษ์ธรรมานิมิตร กรุงเทพมหานคร พระครูปลัดมานิต ธรรมธีโร หรือพระอาจารย์มา วัดตึก จังหวัดนนทบุรี พระครูธีระวุฒิคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม เจ้าคณะเก้า พิธีพุทธาภิเษกในวาระแรก วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกา ณ สถานที่พุทธาภิเษกคณะเก้า วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพุทธาภิเษกในวาระที่หนึ่งนี้ ประกอบด้วย ท่านเจ้าคุณ พระพิมลภาวนาพิธานวิ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร ท่านเจ้าคุณ พระบวรรังสี ท่านเจ้าคุณสมชาย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร พระครูวิสุทธิวิทยาคม หลวงพ่อทองสุทธสีโล วัดบ้านไร่ ทายาทพุทธคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อเมียนกัลยาโน วัดบ้านเจเนียงวราราม จังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อสำราญ วัดมะกอก หรือวัดตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร หลวงพ่อประกาศสิทธิ์ อภิลาโส วัดหลักสาม กรุงเทพมหานคร พระอธิการอนภัส พระอาจารย์พงษ์ เจ้าวาดวัดศรีจันทร์ จังหวัดสุพรรณบุรี พระครูปรัชสราวุธ หรือพระครูปืน วัดราชโด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระครูอุทัยบวรกิจ หรือหลวงปู่ตีปวโร วัดดอนเนรมิต จังหวัดชัยนาท พระครูถาวรพัชรคุณ หลวงพ่อสายบัว วัดจันทาราม หรือวัดตะกุดจันทร์ จังหวัดเพชรบูรณ์ พ่อท่านแพ้วพละปัญโย หรือตาหลวงแพ้ว สำนักปฏิบัติธรรม บ้านสายหลวง จังหวัดพัทลุง พิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่น สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีชาตกาล สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร วาระที่สอง วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ คณะเก้า วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร พระเกจิที่มาร่วมนั่งพุทธาภิเษกในวาระที่สอง พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ เก้า รูป สวดเจริญพุทธมนต์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที พระเกจิอาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิต พุทธาภิเษก ประธานจุดเทียนชัย พระครูธีรวุฒิคุณ หลวงพ่อวิลาส เจ้าคณะเก้า วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จากวัดราชสิทธาราม ราชวรวิหาร จำนวนสี่รูป สวดมหานาค รายนามพระเกจิที่เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิต พระครูสรพาสโคสิทธิ์ พระอาจารย์หนุ่ม วัดศรีสะเกษ พระครูพิจิตรสรคุณ พระอาจารย์ชัย วัดบางไทร พระครูวีรการจนกิจ พระอาจารย์สุรเจต วัดหนองหิน พระครูสุทธิสารโสภิต พระอาจารย์ต๋อง วัดพุตะเคียน พระครูประหลัดจิรพงศ์ พระอาจารย์เลี้ยง วัดจอมเกต พระครูประหลัดเอกรินทร์ พระอาจารย์เอก วัดละไม พระครูสังฆรักษ์สมพงศ์ พระอาจารย์หมาก วัดโพทองล่าง พระครูสังฆรักษ์สมพงศ์ พระอาจารย์เก่ง วัดท่าเสา พระครูสมุคำนวณ พระอาจารย์นวล วัดแก้วเจริญ พระใบดิกาสุภชัย พระอาจารย์ปุ่น วัดใหม่กระทุ่มล้ม พระมหาธวัชชัย พระอาจารย์แช่ วัดพังตุ พระอาจารย์เอราวัณ อาติวีโร พุทธอุทยานธรรมโกศล พิธีมหาพุทธาภิเษก พระสมเด็จวัดระฆัง รุ่น สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีชาตกาล ณ พระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ที่รวบรวมสุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งยุคทั่วประเทศ นั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล ในวาระที่สาม คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เริ่มพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ บริเวณหน้าพระอุโบสถ วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร เวลา เก้านาฬิกา โดยมีพระพิมลภาวนาพิธานวิ เป็นประธานในพิธีบวงสรวง ก่อนเริ่มพิธีมหาพุทธาภิเษกวาระที่สาม ซึ่งเป็นวาระสุดท้าย ณ อุโบสถ วัดระฆังโฆสิตาราม รายนามพระเกจิที่นั่งปรกอธิษฐานจิต พระพุทธไทยสวรรค์วรคุณ หลวงพ่อหวน วัดพุทธไทยสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระอธิการผิว อภิชาโต หรือหลวงปู่ผิว วัดประดู่ทรงธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระอาจารย์ขวัญเมือง สุธรรมโม วัดป่าหนองลม จังหวัดสระแก้ว พระครูกัลยาณธรรมาภรณ์ หลวงพ่อผา วัดไตรสามัคคี จังหวัดสมุทรปราการ พระอาจารย์คำสิงห์ สุนิมโล หลวงพ่อคำสิงห์ วัดป่าถ้ำหม้อ จังหวัดชัยภูมิ หลวงปู่บุญส่ง ทิตสาโร วัดสันติวนาราม จังหวัดจันทบุรี พระครูวิมลภาวนาคุณ หลวงปู่จื้อ วัดเขาตาเงาะอุดมพร จังหวัดชัยภูมิ พระครูพิสิทธธรรมคุณ พ่อท่านเอียด วัดโคกแย้ม จังหวัดพัทลุง พระครูสังวรธรรมจารี พ่อท่านผล วัดทุ่งนารี จังหวัดพัทลุง พระครูรัตนสิกขการ พระอาจารย์ประสูติ วัดถ้ำพุทธโกสี หรือวัดในเตา จังหวัดตรัง พระครูปัญญาธรานุวัฒน์ พ่อท่านเคล้า วัดแดง จังหวัดนครศรีธรรมราช พระครูอนุภาสวุฒิคุณ พ่อท่านกระจ่าง อนุภาโส วัดน้ำรอบ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระครูเกษมจิตตาภิรักษ์ หลวงพ่อล้าน หรือพ่อท่านล้าน วัดเกษมบำรุง หรือวัดขนาย จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระครูโกศลนวการ หลวงปู่ปั่น วัดหนองกระทุ่ม จังหวัดนครปฐม พระครูประพัฒน์โพธิคุณ หลวงพ่อรัฐ วัดป่าหวาย จังหวัดระยอง พระครูปฐมวราจารย์ หลวงพ่ออวยพร วัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม พระครูพิมลศรีราจารย์ หลวงพ่อแสวง วัดลาดประดุก จังหวัดนนทบุรี พระครูประภาสโพธิธรรม หลวงปู่สุข วัดโพงามยวึก จังหวัดสุรินทร์ พระครูวินิตปุญญากร หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ พระมงคลสุทธิคุณ หลวงพ่อฟู วัดบางสมัคร จังหวัดฉะเชิงเทรา พระครูสุภัทธาจารคุณ หลวงพ่อศิลป์ วัดละหารใหญ่ จังหวัดระยอง
พระปลัดสุวรรณ สุวิชาโน หลวงปู่ทอง วัดดอนไก่ดี จังหวัดสมุทรสาคร
ปุญญังปัสุตังอิตา จาเปปิอันตรายาเมมเหตุนตัสสะเตตัสสะกายเยนะวาจายเจตสาวะเจกัมมังวะตังมะยายังปฏิคันหาตุปัจจยันตังกรันตริโสตุวพุทเท ปันธมิยังธัมมานุสตินยังกโรมเส งจวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก ทรัพย์และลาภความสวัสดีความมีโชคความมีกำลังสิริอายุวนะโภคทรัพย์ธนสารสมบัติและความสำเร็จกิจในความเป็นอยู่จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายหากข้าพเจ้าทั้งหลายยังไม่พ้นซึ่งนิพพานยังต้องวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงไปเกิดในมนุษย์ที่สมบูรณ์ไปเกิดในตระกูลที่ดีมีสัมมาทิฏฐิเป็นผู้มีธรรมอันบริสุทธิ์ตราบเท่าถึงนิพพานปัจจโยโห ตุ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวัสดีทุกท่านที่สนใจเข้ามารับชมคลิปวิดีโอแล้วพร้อมที่จะเสียตังค์เช่าวัตถุมงคลทุกท่านครับ คลิปนี้ก็เป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่นะฮะ เป็นพระสมเด็จ สมปรารถนาบารมีนะฮะที่มีพิธีปลุกเสกนะที่เข้าพิธีปลุกเสกพร้อมกับ พระสมเด็จ สอ องร้อยสามสิบเอ็ด ปีชาตกาลนะฮะก็ตามวาระที่ได้กล่าวให้ทราบทั้งหมดแหละครับก็คือพระชุดนี้นะรุ่นนี้นะสมปรารถนาบารมีที่ท่านพระครูธีรวุฒิคุณนะหรือว่าหลวงพ่อวิลาสเจ้าคณะเก้าท่านจัดสร้างนะครับแล้วก็ปลุกเสกพร้อมกันเลยทุกพิธีเลยนะฮะตั้งแต่เบิกฤกษ์นะตั้งแต่เบิกฤกษ์แล้วก็จนถึงวาระ ในพระอุโบสถวัดระฆังนะฮะแล้วที่สำคัญด้วยว่ารุ่นนี้พันท่านเจ้าคุณเที่ยงนะฮะ อดีตเจ้าวาดวัดระฆังท่านก็มาเสกให้ด้วยนะครับ ก็พร้อมๆกับสองร้อยสามสิบเอ็ดปีชาตกาลนะฮะ พระรุ่นนี้จะมีทั้งหมด ที่เคยเห็นก็มีสองพิมพ์คือพิมพ์ใหญ่นะฮะสมปรารถนาบารมีเนี่ยมีสองพิมพ์พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เกศทะลุซุ้ม จะเป็นสองแบบแบบที่มีแตกลายงาและไม่แตกลายงานะฮะในคราวนี้ ในชุดนี้ผมเอาแต่พิมพ์แตกลายงามาอย่างเดียวนะฮะไอเนื้อธรรมดาที่ไม่แตกลายงาเนี่ยไม่ได้เอามานะฮะแล้วก็เป็นแบบพิมพ์ที่มีผสมมวลสารนะฮะพิมพ์พิเศษผสมมวลสารอ่าเรียกว่าอะไรมวลสารพิเศษผงงาของ หลวงพ่อเกษมเขมโกจีวรนะจีวรของหลวงพ่อเกษมที่ได้มาแท้ๆอะไรเงี้ยนะก็ก็เคยเอามานำเสนอเอามาให้ได้ชมกันเหมือนกันนะแต่นั้นไม่ได้หยิบมาให้มามาในคลิปนี้นะฮะสนใจยังไงก็สแกน
รุ่นนี้ที่ทันเจ้าคุณเที่ยงด้วย ใช่ไหม
คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้นะฮะ ทักไลน์ไปนะครับราคาก็ยังไม่ได้รุนแรงอะไรนะฮะผ่านมา สอง สองสามปีแล้วนะฮะราคาก็ยัง นิ่งๆอยู่นะฮะยังไม่ได้แบบว่ามากมายอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะมาดูกันดีกว่า เออลืมบอกไปว่าก่อนที่จะ เอาออกมาจากวัดนี้ก็ขออนุญาตให้ท่าน เมตตาอธิษฐานให้อีก นิดนึงนะเพื่อเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะครับ ท่านพระครูธีรวุฒิคุณเนี่ยหลวงพ่อวิลาสเนี่ยท่านก็เมตตาอธิษฐานจิตให้นะ ก็เห็นท่านไปปลุกเสกหลายหลายวัตถุมงคลแล้วเหมือนกันนะนึกว่าท่านไม่ได้ปลุกเสกอะไรนะท่านก็ปลุกเสก ได้พูดคุยกับท่านอยู่นานอยู่เหมือนกันนะฮะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออะไรบ้างนะฮะ เลยถามท่านว่าเลยขออนุญาตท่านว่านะจะเข้ามาบันทึกคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประวัติของท่านหรือว่าครูบาอาจารย์เนี่ยท่าน ท่านปฏิเสธเลยท่านบอกไม่ชอบถ้าคุยกันเฉยๆเนี่ยคุยกันได้คุยกันสนุกนะแต่ว่ามานั่งบันทึกคลิปเนี่ยท่านไม่ชอบก็เลยไม่มีโอกาสได้นำเสนอคลิปวิดีโอที่เป็นประวัติของท่านนะครับ อ่ะมาดูพระแล้วกันนะนี่คือพระสมเด็จ พิมพ์ เกศทะลุซุ้มนะฮะเกศทะลุซุ้มเขาจะ ล่ำสันนะฮะตั้งแต่ซุ้มเลยซุ้มเนี่ยล่ำสันนะ สอบถามมาว่าก็ จะสร้างอยู่หลักหมื่นนะจะสร้างอยู่หลักหมื่นองค์นะ กี่หมื่นนั้นไม่ทราบนะแต่ว่าหลักหมื่นนะ นี่ สวยนะซุ้มซุ้มนี่นะซุ้มครอบ ซุ้มเรือนแก้วนี่สวยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นระเบียบดูเป็นระเบียบอันนี้แล้วก็มีเกศทะลุซุ้มนะแล้วก็องค์พระนี่จะ อวบอิ่มนะ ด้านหลังก็มีตาประทับ ตาประทับ เนี่ยเดี๋ยวค่อยดูใกล้ๆนะเป็นตาประทับคณะเก้านะฮะเขียนไว้ว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามนะแล้วก็คณะเก้ามีตาระฆังนะฮะ นี่ คือเกศทะลุซุ้มนะนี่ดูความ สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยของของพิมพ์ทรง จะแตกลายงามาเลยนะนี่เกศทะลุซุ้มนะ องค์พระจะล่ำสันนะฐานนี่ก็ สมบูรณ์นะ ลักษณะสมบูรณ์ จะมีพวกใยพวกอะไรอยู่บ้างนะฮะมองเหมือนพวกสายสิญจน์พวกอะไรติดอยู่บ้างนะสายสิญจน์เส้นใยผ้าอะไรประมาณนี้นะจะมี มีส่องแล้วก็จะมีบางองค์นะนะเนี่ย เป็นการทำให้แตกลายงามานะครับ เหมือนกันด้านหลังก็จะมีมีตาเนี่ยตาวัด นะตาวัดอย่างนี้ ลดแสงหน่อยนะฮะ นะ นี่คือพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะ อืม นี่ อวบอิ่มอย่างนี้นะฮะ อืม จะมีบ้างนิดๆหน่อยๆที่ หลุดล่อนไป นะ ปลุกเสกพร้อมกันเลยนะฮะเข้าพิธีส่วนมากจะเห็นเลยนะว่า ในวาระแรกๆนี่ก็จะเห็นเป็นพระสมเด็จแตกลายงาเพราะว่ารุ่น สองร้อยสามสิบเอ็ด ปีชาตกาลเนี่ยเขาไม่มีสร้างรุ่นแตกลายงานะฮะไม่ได้สร้างแตกแบบแตกลายงามานะฮะ ก็จะมีภาพโปสเตอร์ภาพรูปภาพที่ติดไว้ในหน้างานในในตอนที่ปลุกเสกก็จะเห็นว่ามีภาพ พระสมเด็จติดอยู่นะสมเด็จแตกลายงาของคณะเก้าเนี่ยรุ่นสมปรารถนาบารมีนะฮะ ในการอธิษฐานจิตปลุกเสกวาระเบิกเลิกวาระที่หนึ่งที่สอง แล้วก็วาระสุดท้ายนี่แต่วาระสุดท้ายนี่ในพิธีใหญ่ไม่เห็นเหมือนกันนะ มีท่านเจ้าคุณเที่ยงนะ อยู่ในพิธีด้วยนะฮะโอ้โหหลวงปู่หลวงพ่อที่มาปลุกเสกนี่ก็หลายรูปนะไม่อยู่แล้วนะหลวงปู่หวน นะวัดพุทธไทยสวรรค์นะเท่าที่จำได้แล้วมีอีกหลายรูปเลยไม่อยู่อ่ะ นะที่มรณภาพไปเยอะมากนะฮะ นี่คือเกศทะลุซุ้มข้อแตกต่างของเกศทะลุซุ้มกับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยอันนี้คือพิมพ์ใหญ่แตกลายงาพิมพ์ใหญ่เขาจะแบบว่าซุ้มเนี่ยซุ้มเรือนแก้วเนี่ยข้างนอกเนี่ยนะ เขาจะไม่ค่อยเป็นระเบียบสักเท่าไหร่นะเห็นไหมตัวซุ้มเนี่ย ด้านนี้ก็จะตรงๆด้านนี้ก็จะโค้งมนนะ ด้านนี้จะออกทื่อๆหน่อยนะทื่อๆแล้วนี้ก็จะโค้งมนลงมานะ องค์พระก็แตกต่างกันไปนะฮะองค์พระเนี่ย ชะลูดนะชะลูด ดูแบบสวยงามนะเนี่ยนะฐานเขาก็จะ เพรียวกว่านะเพรียวบางกว่าและถ้าส่องกับแสงไฟจะเห็นตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยจะมีเนื้อเนื้อ ในการแกะบล็อกอาจจะมีแบบว่าบล็อกไม่ได้เรียบจะมีเนื้อนูนขึ้นมานะ เดี๋ยวพยายามจะส่องให้ดูแต่ดูยากหน่อยเพราะมันเป็นลายงานะ ประกอบกับอุปกรณ์ของเราก็ไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ <laughs> นี่นะฮะเหมือนกันนะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามคณะเก้าเป็นรูประฆังนะฮะ นี่ดูเปรียบเทียบกันในองค์พระพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะ อ่ะดูใหม่นี่ อันนี้เกศทะลุซุ้มนะฮะนี่ เสียนท่านจะกลมมนนะกลมมน นี่เกศทะลุซุ้ม ล่ำสันเลยนะฐานก็จะ เน้นนะเน้นฐาน มั่นคงอวบอิ่มนะ เผินๆนี่โอ้โหเหมือนเหมือนไก่เสืออันนี้ก็เป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ นี่ ก็ชะลูดลงมาหน่อยนะฮะ จะมีเว้ามีโค้งนะฮะเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีแบบว่า เนื้อขององค์พระเขาอะ เขาจะขึ้นขึ้นมานะ เดี๋ยวให้ดูองค์อื่นนะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ นี่ นะ เนื้อเขาจะปูดๆขึ้นมาตรงนี้นะ อ่าเส้นเส้นวงวงวงนอกเนี่ย นี่วงนอกเนี่ยก็นะฮะ จะไม่สวยจะจะอันนี้จะจะตัดแล้วก็นี้ก็จะโค้งมนนะจะต่างต่างกัน นะ ลักษณะพิมพ์ใหญ่ก็เป็นประมาณนั้นเห็นไหมฮะจะมีเนื้อเนี่ย เนื้อปูดๆขึ้นมาเนี่ย แถวพื้นผิว ด้านใน ในซุ้มเรือนแก้วเนี่ยนะ นี่อันนี้สวยหน่อยนะ เส้นเส้นซุ้มนี่ก็จะอันนี้จะสวยหน่อยนะสวยกว่าองค์สององค์เมื่อกี้ นี่ นะฮะ นี่คือพิมพ์พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ ในรุ่นนี้ไม่มีพิมพ์เล็กแล้ว <laughs> มีพิมพ์นี้เลยพิมพ์ใหญ่เนี่ย นี่พิมพ์ใหญ่ ความสวยงามพิมพ์ใหญ่นะฮะ ด้านหลังก็เหมือนกัน อ่ะ ดูใกล้ๆหน่อย นะฮะ เป็นเป็นพระที่เคยทำประวัติแล้วนะฮะ อันนี้ก็ไปวัดระฆังมาก็บูชามามาทำคลิปด้วยนะฮะสนใจไงก็สแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะ บูชาสั่งจองเลยนะฮะไม่มีเก็บปลายทางนะครับ อ๋อ นี่ นี่ความสวยงาม ของพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่ก็นี่เลย มาดูพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะ เกศทะลุซุ้มเขาจะแบบว่า ล่ำสันนะล่ำสันฐานมั่นคง นะฐานมั่นคงเนี่ย ฐานมั่นคงสวยงามเลยนะ อ่า นะฮะ อ่ะ ลานไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เส้นซุ้มเขาจะแคบหน่อย อันนี้เขาจะกว้างนะกว้างเลยพิมพ์ใหญ่นี่กว้างเลย นะจะชิดนู่นเลยนะเนี่ยอันนี้จะหนา โอ้สวยงามมากนะยังไงก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆ ปลุกเสก วาระใหญ่นะวาระ ที่สามหรือที่ที่ที่สามนะฮะนะแต่ว่าเป็นรวมๆแล้วก็เป็นสี่วาระนะฮะ ท่านเจ้าคุณเออไม่ใช่สิท่านเจ้าคุณเที่ยงนะท่านเจ้าคุณเที่ยงก็ มา ประกอบพิธีด้วยนะฮะในวาระสุดท้าย ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ